สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่าย VIP นะคะ ตก VIP ไปเนาะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ จีน VIP เช้าตัวเด่น 6 กับ 9 7 กับ 0 60 61 63 64 67 69 90 93 94 96 97 99 หรือจะจับคู่ก็ 60 79 90 67 เนาะง่ายๆสั้นๆนะ 791 793 795 260 460 860 เนาะเลขคู่เลขคี่นะ หรือจะจับ 3 ตัวหันเอาก็ได้เด้อ4 ตัวนั่นน่ะ 693 493 460 793 ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 32 33 34 36 37 70 71 73 74 76 79 นะคะ จับคู่ก็ 3 4 3 6 3 7 6 3 6 4 6 7 4 3 4 6 4 7 เนาะ 793 640 733 346 จับคู่ลุ้นเอาเด้อใครจะลุ้น 6 กับ 7 มาเหมือนกันเนอะต่างกัน 9 กับ 0 3 กับ 4 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางเนาะ จับคู่หันเอาเลข4ตัวนะไม่ต้องเอาตามเราหมดทุกตัวก็ได้ 30 60 40 70เอาแค่เริ่มต้นกับลงท้ายอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ของเราแตก3ตัวเด้อ3ตัวบน2ตัวล่างนะนี่จีนบาย ยินดีกับคนที่โชคดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ